กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมเด็กชายภคิน ขุมทองเลขที่ 28 แล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้ Simulation ของ PhET นะครับ ก็อย่างแรกก็ก่อนที่จะการใช้ตัว Simulation นั้นเราก็ต้องไปเว็บไซต์ของ Simulation ก่อนนะครับ ก็ไปที่ google.com นะครับ พอเสร็จอันนี้แล้วก็ search เข้าไปได้เลยครับว่า PhET เฉยๆครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยครับ เป็น phet.colorado.edu ซึ่งก็เป็นสถานการณ์จำลองทางฟิสิกส์เคมีชีววิทยาและก็วิทยาศาสตร์โลกนะครับ ก็กดเข้าไปในลิงก์นั้นได้เลยนะครับ ก็รอให้มันโหลดหน้าเว็บนะครับพอนี่ครับพอถึงหน้าเว็บของเขาแล้วนะครับ ก็กดที่สถานการณ์จำลองนะครับแล้วจากนั้นก็ไปที่ all simulation เราก็จะสามารถเลือก simulation ว่าเราจะใช้อันไหนก็ได้นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมก็จะเป็นเลือกเป็น simulation physics ก็คือจะเป็น simulation ของ ก็จะเป็น simulation ของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ซึ่ง เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัว simulation จะใช้ตัวอะไรนะครับ ก็คือสมมติว่า simulation ถ้าเบราว์เซอร์ของเราไม่ support HTML5 เราก็ต้องใช้เบราว์เซอร์ที่ support นะครับ ซึ่ง simulation ส่วนใหญ่ก็จะใช้ HTML5 ก็ต้องมีเบราว์เซอร์ที่ support นะครับ ซึ่งพอเราถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถกดที่เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ก็เราจะเข้ามาถึงหน้านี้ครับ ผมขออนุญาตทำให้ full screen ก่อนนะครับ นี่ครับ พอเข้าถึงหน้านี้แล้วครับ ก็รอ simulation load นะครับ ก็จะมาถึงหน้านี้ครับ ก็คือการเคลื่อนที่แบบ projectile เราก็จะมานำเสนอด้วยหน้าทั้งหมด4ทั้งหมดแผงทั้งหมด4แผงนะครับ ก็จะมีการแนะนำมีเวกเตอร์ มีแรงฉุด แล้วก็ปฏิบัติการนะครับ ซึ่งในเคสนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากได้แค่ตัว simulation เราก็ไปที่แรงการปฏิบัติการเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะ present ด้วยกับหน้าตัวนี้นะครับ ก็คือซึ่งก็เป็นตัวหน้า simulation ครับ ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนตัวปืนใหญ่นะครับ แล้วก็เราก็จะ มีเป้าที่เอาไว้วางไว้นะครับ เราสามารถปรับอัตราเร็วของไอ้ลูกบอลที่เรายิงออกมาได้ครับ แล้วจากนั้นนี่ก็คือปุ่มยิงนะครับ และนี่ก็คือความเร็วของแอนิเมชันยิงครับ เราก็สามารถปรับให้เป็นปกติหรือว่าช้าลงเพื่อจะได้เห็น detail ของมันนะครับ เรา พอถึงตอนนี้แล้วเราก็จะมาที่ตรงนี้ก็คือกระสุนของตัวลูกปืนของตัวปืนใหญ่นะครับ เราก็สามารถเลือกปืนอะไรก็ได้นะครับ จะเลือกเป็นลูกปืนใหญ่กระสุนเจาะเกราะลูกกอล์ฟลูกเบสบอลลูกฟุตบอล ฟักทอง คนเปียโน หรือว่ารถก็ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นเปียโนนะครับ เราก็จะสามารถปรับน้ำหนักของเปียโน ปรับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเปียโน แล้วจากนั้นก็ปรับค่า G นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมก็จะเก็บไว้ที่ค่าเดิม ก็คือค่าคงที่ 9.81 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นทุกอย่าง เราสามารถเซตทุกอย่างให้เป็นตามที่เราต้องการได้นะครับ เราก็จะสมมติว่าผมก็จะเซตอยู่ที่ 800 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เซตผ่าศูนย์กลางที่ 3 เมตร และถ้าสมมติว่า ถ้าอยากยิงเลยนะครับ ก็สามารถกดปุ่มยิงได้เลยนะครับ ซึ่งเห็นเมื่อกี้นี้ไหมครับ ซึ่งก็เป็นภาพของเปียโนที่กำลังวิ่งไปที่กำลังบินไปมาอากาศเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถปรับองศาของปืนใหญ่ ให้สูงขึ้น หรือว่าต่ำลงแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่า limit ของตัวปืนใหญ่ก็จะมีองศาที่ 25 องศา แต่สูงสุดที่ไปได้ก็คือ 90 องศานะครับ ซึ่งเราจะลองยิง 25 องศานะครับ นี่ครับ แล้วพอเราปรับไปที่ 90 องศานะครับ นี่ก็คือองศาที่สูงที่สุด เราลองยิงดูนะครับ
ออนไลน์ก็มีเยอะบ้าง
เห็นไหมครับว่าตามตัวนี้ก็คือเราจะมีเส้นสีฟ้าที่บอกว่าเปียโนมันวิ่งไปทางไหนครับ แล้วเราสามารถปรับองศาให้เท่ากันได้ว่าเราจะได้รู้ว่า เปียโนที่เรายิงไปนี้เราเดินมันไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ซึ่งสมมติว่านี่ก็สามารถเล่นเป็นเกมเล็กๆได้นะครับ ซึ่งจะได้ลองเดาระยะทางดูคำนวณระยะทางเป็นโปรเจกต์พาราโบลาดูนะครับ แล้วก็ดูว่า เปียโนหรือว่าวัตถุที่เราจะยิงไปเนี่ยมันจะไปได้กี่เมตรนะครับ
เออพี่รู้ก็พี่ก็เลยถามไง
นะครับดูนี่นะครับนี่คือองศาที่ต่ำสุดเราจะไปได้แค่ไกลที่สุดนะครับพอเรายิงที่ 45 องศา เราก็จะไปได้ไกลขนาดนี้นะครับ พอเรายิงที่ 60 องศา เนี่ยนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเรายิงที่ 60 องศา มันก็จะไม่ได้ไปได้ไกลเท่า 45 องศานะครับ แล้วพอเรายิงที่ 90 องศา มันก็จะไม่ไปที่ไหนครับ ก็จะติดอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ก็คือการที่ นี่คือภาระการเคลื่อนที่ของโปรเจกไทล์ทำงานนะครับ ซึ่งก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ